เดี๋ยวพามาดูตัวเลขการลงทุนโดยตรงที่อยู่ในเมียนมากันก่อนนะคะ หรือว่า เอฟ ดี ไอ ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมีข้อมูลนะคะจากทาง เอ็ม ไอ ซี ค่ะ ซึ่งเป็น Myanmar Investment Commission หรือว่าคณะกรรมการการลงทุนแห่งเมียนมา เขามีการเก็บ record นะคะ เป็นตัวเลขการลงทุนต่างประเทศช่วง เจ็ด เดือนแรกก็คือนับตั้งแต่ตุลาคมของปีที่ผ่านมาจนถึงพฤษภาคมของปีนี้ ปรากฏว่าตัวเลข เอฟ ดี ไอ ค่ะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท และแน่นอนว่าอันดับหนึ่งที่เข้าไปลงทุนในเมียนมานะคะ หนีไม่พ้นสิงคโปร์ค่ะ ส่วนใหญ่เข้าเข้าไปในอุตสาหกรรมไหนกันคะพี่เหน่ง
ก็คือว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเขาก็สำรวจดูอุตสาหกรรมที่เข้าไปลงทุนมากก็คือการคมนาคมและการสื่อสารพวกโมบายทั้งหลายแล้วก็เครือข่ายใช่ไหมคะแล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตเพราะมันยังไม่ค่อยมีอะไรเลยโรงงานอุตสาหกรรมเข้าไปเยอะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
ภาคพลังงานไทยไทยกับจีนเนี่ยเยอะนะคะภาคพลังงานโรงแรมและการท่องเที่ยวก็คนไทยก็เข้าไปทำเยอะนะคะแล้วก็อสังหาริมทรัพย์อันนี้มีทั่วไปเลยทั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะคะเข้าไปเยอะมากอืม
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมก็มีหลากหลายอุตสาหกรรมนะคะ แต่คือถ้าสมมติเราพูดถึงเนาะเป็นการค้าระหว่างบ้านเรากับเมียนมานะคุณผู้ชม
ใช่
เดี๋ยวพามาดูนะคะว่าบ้านเราเนี่ยมีการส่งออกสินค้าอะไรไปที่เมียนมากันบ้างนะคะ หลักๆที่เราส่งสินค้าไปบ้านเขาเนี่ยก็จะมีน้ำมันสำเร็จรูป มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องดื่มนะคะ
อืม
แล้วก็มีพวกเหล็กกล้าผลิตภัณฑ์เคมี รวมไปถึงเครื่องจักรกลด้วย รถยนต์ข้าวสาลีก็ด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองให้พี่เหน่งเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะแล้วสินค้าที่เรานำเข้าจากบ้านเขาล่ะมีอะไรบ้าง
นำเข้าใช่ไหม หลักๆเลยก๊าซธรรมชาติผ่านผ่านด่านที่กาญจนบุรีใช่ไหมคะแล้วก็สินแร่โลหะโอ้โหอันนี้พม่าเขามีเยอะเมียนมาเขามีเยอะมากอยู่แล้วเนื้อสัตว์สำหรับบริโภคแล้วก็ผลิตภัณฑ์พืชผักแล้วก็ผลไม้อันนี้ที่จังหวัดตาก
อืมอันนี้ชัดเจน ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ด่านแม่สอดจะเอาเข้ามาเยอะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงศักยภาพในการลงทุนของเมียนมานะคะ ณ วันนี้ที่เขาเหมือนกับว่าโดดเด่นเนาะ แล้วก็เป็นเป้าหมายสำหรับการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ย
อืม
พี่เหน่งมองว่าจุดเด่นของเขาคืออะไรบ้าง
ซึ่งเราไม่ควรจะพลาดเลยเพราะว่าที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ของเขาตั้งอยู่ระหว่างสองตลาดใหญ่หนูจ๋าคือจีนกับอินเดียมหาศาล
อ๋อ ค่ะ อืม
ระดับโลกนะคะแล้วก็มีประชากรในวัยทำงานเนี่ยจำนวนมากก็หลั่งไหลเข้ามาทำงานในบ้านเราด้วยแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ในบ้านเขาด้วยนะคะเขามีประชากรพอๆกับเราหกสิบห้าล้านคนประมาณนี้แล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงระดับภูมิภาคในอาเซียนของเราเนี่ยเขาก็เหมือนเป็น
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
center เหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทางสายไหม Belt and Road Initiative นะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเขามีการเชื่อมโยงเส้นทางท่าเรือจอกผิวกับการขนส่งก๊าซธรรมชาติที่ไปจีนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของจีนที่กำลังจะพัฒนา
อืม ค่ะ อืม
แล้วไทยและเมียนมาก็เป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์โดยธรรมชาติเดี๋ยวต้องอธิบายที่หลังว่ามันคืออะไร
ค่ะ เออ
แล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ที่กระชับแน่นแฟ้นในฝ่ายของการทหารนะคะซึ่งซึ่งพม่าเมียนมากับไทยนี่ใกล้ชิดกันมายาวนานแล้ว
ค่ะ เออ